คุณแม่เอารีโมทให้หนูหน่อยได้ไหม สวัสดีค่ะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ วันนี้ก็มีคั่วเนื้อนะคะ นี่ คั่วเนื้อ รสจัดจ้านเลยนะคะ แล้วก็มีผัดผัก ใส่ตับ ตับมันเหลือก็เลยเอามาผัดให้คุณแม่ค่ะ ไข่เจียวคุณแม่ไม่กิน ไม่อยากกินไงวันนี้ไม่อยากกินไข่เจียวก็เลยผัดผัก มาทานด้วยกันนะคะ พี่ๆค่ะ
ร้อนมาก
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้กับข้าวก็มีแค่นี้นะคะ
คั่วเนื้ออร่อยมาก
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ทำอะไร เพราะว่ามัว แต่เครียดกับเรื่องชายแดนอยู่ พี่ๆน้องๆของเรานะ
สงสาร ประชาชนทหารไม่อยากให้ใครสูญเสีย
มาทานด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกทหารนะคะ
เขาหมดยุคสู้รบกันแล้ว
อืม
เขมรเนี่ยล้าหลังสุดเลย
นี่ ผัดผัก ตับมันก็จะแข็งนะคะ เพราะว่าเราไม่มี <coughs> ไม่ได้ใส่หมู ปกติก็จะใส่หมูสามชั้น แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาค่ะ ซื้อแต่กระดูก กระดูกอ่อนมา ตรงเนี้ย ไม่รู้เป็นอะไร
เป็นสิว
ไปแคะตลอด
มันดีแห้ง
ชอบแคะ ชอบไปโดนไปกัด
ลืมไปว่าอยากกินอะไรรู้ไหมเนื้อน้ำมันหอยวันหลัง
เป็นยังไงคะ ทอดกระเทียมมาเหรอ
เนื้อผัดน้ำมันหอย
อ๋อ
อือหือโรงพยาบาลได้
มาทานด้วยกันนะคะ มื้อเย็นค่ะ วันนี้กับข้าวเย็นนะคะ วันนี้ก็ มีสองอย่างค่ะ ร้อนๆเลย แกงเสร็จก็กินเลยค่ะ เป็นเนื้อแดงนะคะ ไม่ติดมัน เพราะว่า ยายบอกว่าห้ามซื้อเนื้อติดมัน แกไปดูข่าวที่ไหนมาไม่รู้
อืมมีติดนิดนึงอร่อย
แต่ว่ามันมีติดนิดนึง แกบอกว่า พวกมึงห้ามซื้อเครื่องห้ามซื้อเนื้อติดมันนะเอาเนื้อแดงล้วนเพราะยายเป็นคนชอบกินเนื้อนะคะ มากกว่าหมู แกก็บอกมา
นี่คือกวางตุ้ง
ทำดีๆอย่าให้เลอะค่ะ
อร่อยสุด
ถ้าเผ็ดมีไอ้นี่ก็เอานี่ออกก่อนได้นะ มาค่ะพี่ๆนี่อร่อยเลยนะคะนี่ อืมอร่อยจริงวันนี้ ไม่ใส่กะทิ
พริกไทยกระเด็นมา
<laughs> พริกไทย
นั่งไหนเนี่ย
ตำเมื่อกี้เองค่ะตำพริกเองก็เป็นแบบนี้ไง
ร้อนคอเลยพริกไทยอ่ะ
ใช่มันยายบอกว่าให้ตำมันจะได้แก้ ที่เราแบบมีเสมหะมีอะไรอย่างเงี้ยยายบอก โรคาอะไรอย่างเงี้ยที่เขาบอกมา ก็เลยทำตามยาย แต่เผ็ดมาก เยอะนะเนี่ยก็เลยใส่ถ้วยใส่จานไม่ไหวเพราะจานเราไม่ได้มีใบใหญ่
เยอะมาก
มีใบใหญ่แต่ว่ามันก็ไอ้นี่
เนื้ออร่อยจังเลยพอติดมันโคตรอร่อย
โอเคค่ะพี่ๆค่ะสวัสดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ